สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวชลคนรักสมุนไพรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ทางสาวชลก็ได้มี ดอกแพรเซี่ยงไฮ้สีหวานๆนะคะ วันนี้เอาใจคนที่ชอบสีหวานๆโดยเฉพาะแพรที่มีสีหวานลายขีดขาวนะคะ น้อยส่วนนะคะที่จะมีเลี้ยงสะสมเป็นแพรเซี่ยงไฮ้สายพันธุ์ใหม่นะคะ ปรับปรุงสายพันธุ์แล้วก็สีที่มีสวยหวานนะคะ ใครที่สายหวานนะคะ ต้องมาดู วันนี้จะพามาดูน้องแพรินรดานะคะ ชื่อว่าแพรินรดาค่ะ วันนี้ทางสาวชลก็พามาดูแพรินรดาสีหวานๆนะคะกำลังเบ่งบานสีสวยมาก สีจริงๆเนี่ยเขาสีหวานสีสวยฝ่าในรูปอีกนะคะ วันนี้อยากจะส่งต่อส่งมอบความสวยสดใสนะคะ ใครที่อยากปลูกดอกไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงดูง่ายออกดอกให้ดูทุกวันนะ ก็ต้องแพรเซี่ยงไฮ้นี่เลยค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้เป็นอะไรที่ปลูกง่ายนะคะ โตไวชอบแดดจัดๆนะคะ การดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยาก รดน้ำวันสองวันรดทีนึงนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยบ้าง ถ้าใครขี้เกียจนะคะ หรือไม่มีเวลาดูแล เวลาก่อนที่จะปลูกจะปักก็ใช้ ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยอะไรก็ได้ ขี้งัว ขี้หมู ขี้ไก่ได้หมดนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ชอบนะคะ ชอบปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ ปุ๋ยเม็ดก็ได้นะคะ ปลูกง่ายโตง่ายดูแลง่ายเลี้ยงดูง่ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะเลี้ยงหรือปลูกทดลองปลูกดู ถ้าสนใจกิ่งพันธุ์ก็ทักมาทาง ทางสาวชลได้เลยนะคะ สาวชลก็มีกิ่งพันธุ์แบ่งจัดจำหน่ายให้เพื่อนๆนะในราคาย่อมเยาขอบคุณค่ะ